สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ก้าวไกลยัน ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญถูกคว่ำไม่สูญเปล่า เดินหน้านำร่างฉบับประชาชน เป็นนโยบายการหาเสียงเลือกตั้ง ภายหลังจากการประชุมร่วมรัฐสภา เพื่อพิจารณาลงมติ ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตามที่นายพริษฐ์ วัชรสินธุกับประชาชนเป็นผู้เสนอ โดยที่ประชุมมีมติไม่รับหลักการ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสส.พรรค แถลงภายหลังรัฐสภา มีมติไม่รับคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับประชาชน โดยบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่รัฐสภาปิดประตูความพยายาม ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 ที่หลายฝ่ายเห็นว่าเป็นปัญหา ทั้งที่ตอนหาเสียงเมื่อปี 62 แทบจะเป็นฉันทามติของพรรคการเมือง ที่เห็นตรงกันว่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตนรู้สึกเสียดายโอกาสทองที่จะสามารถนำความขัดแย้งของประเทศไทยกว่า 20 ปีที่ผ่านมา พรรคก้าวไกลและผมในฐานะหัวหน้าพรรคพร้อมที่จะนำข้อเสนอ โดยอยากให้ฝ่ายนโยบายของพรรคเตรียมสู้ศึกการเลือกตั้ง เอาข้อเสนอของประชาชนฉบับนี้ เป็นนโยบายการเมืองในการหาเสียงต่อไป และหวังว่าจะได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชน ที่เชื่อและเห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้ยื่นได้ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เข้ามา และเราจะผลักดันแก้ไขให้ความฝัน ความหวังของทุกคนเป็นจริงได้ในสักวันหนึ่ง นายพิธากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ